ที่รัก เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันแล้วนะครับ ที่แท้ แฟนบนโลกออนไลน์ที่ฉันคุยมาตั้งนาน คือลูกน้องที่ทำงานของฉันเองเหรอเนี่ย
ไปแล้วไป
<coughs> มาสายอีกแล้วเหรอเนี่ย ปรับเงินสองร้อยบาท นี่เธอทำบ้าอะไรมาให้ฉันดูเนี่ย รีบไปแก้มาใหม่เลยนะ ไป นี่เธอเป็นหมูแล้วไงเนี่ยฮะ ให้ดูแลลูกค้าแค่นี้ ยังทำให้ลูกค้าโมโหจนหนีกลับบ้านไปได้เนี่ยฮะ เฮ้ย ก่อนหน้านี้ ฉันดุกับเธอมากขนาดนั้น แล้วฉันจะมีหน้าเข้าไปทักเธอได้ยังไงกันเนี่ย เอ่อช่วงนี้งานยุ่งมากเลยใช่ไหม เห็นเลขาพิมพ์บอกว่า ปาล์มชอบดื่มกาแฟนี่ นี่ครับ
โอ้คุณป๊อปคะคือฉันขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจจะเม้าท์มอยกับเลขาพิมพ์ที่ทำงานนะคะฉันสัญญานะคะว่าฉันจะไม่ทำอีกแล้วขอโทษค่ะขอโทษจริงๆค่ะขอโทษนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิ เดี๋ยว อะไรครับเนี่ย ฉันแค่อยากจะทำดีกับเธอให้มากขึ้นหน่อย ทำไมกลายเป็นงี้ไปได้อะ ปาล์ม ปาล์มทำโอทีอยู่เหรอ ปาล์ม อ้อ
คุณเออคุณป๊อปมีอะไรให้รับใช้หรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าเปล่าครับ ไม่ไม่ต้องลุกก็ได้ คือฉันแค่จะถามเธอว่า วันลอยกระทงเนี้ยเธอว่างไหม
วันลอยกระทงคุณป๊อปยังจะให้ฉันทำโอทีอีกเหรอคะ
เออ เออ ปาล์มครับ สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับ ผม ผม ตั้งแต่รู้จักกับคุณวันแรก ผมก็
คุณป๊อปคะ เดี๋ยวฉันไปดูในร้านก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณป๊อปตามมานะคะ
อ๋อครับ นี่นี่เลขาพิมพ์ เป็นไงบ้าง ผมแต่งตัวแบบเนี้ย โอเคไหม
คุณป๊อปคะ อย่าเพิ่งห่วงเรื่องการแต่งตัวเลยนะคะ ตอนเนี้ยแฟนเก่าของปาล์มอะตามรังควานปาล์มอยู่ค่ะ
วันเก่าเหรอ
ใช่ค่ะ ไปแล้ว
หมานี่
โอ้ย
หมานี่
แกเลิกยุ่งกับฉันสักทีได้ไหมฮะ เราสองคนอะเลิกกันมาเกือบจะครึ่งปีแล้วนะและที่สำคัญฉันมีแฟนใหม่แล้วด้วย
No way ไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้หรอก นอกจากฉันคนนี้แล้วเนี่ย มันยังจะมีใครหน้าไหน ดีกว่าฉันอีกเหรอโอ้ย ยังไงวันเนี้ยเธอก็ต้องกลับไปกับฉัน มานี่
ปล่อย
มานี่สิ
ไม่ไม่
แรงเยอะ
นะเว้ยเฮ้ยปล่อยนะเว้ย
Who are you คุณเป็นใครเนี่ย
ฉันก็เป็นแฟนปาล์มไง ถ้าแกไม่เลิกยุ่งกับปาล์มอีกแล้วแกโดนดีแน่ หรือว่าจะลอง
<laughs> โอ้ <laughs> ไม่เล่นกับคนแบบพวกแกหรอกเว้ย <laughs> ไม่ได้กลัวหรอก แค่มีธุระ <laughs> ไม่ได้กลัวโอเคไหมไม่ได้กลัว ไปดิเฮ้ยมึงก็ไปดิ กูเนี่ยไปดิ
เออปาล์ม ไม่ได้เจ็บตรงไหนใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากนะคะ ที่ช่วยแกล้งเป็นแฟนฉันน่ะ
เออ ผมไม่ได้แกล้งนะครับ ผมเป็นแฟนของคุณจริงๆนะ
คุณอย่ามาพูดตลกเลยค่ะ
คุณเกิดวันที่แปดสิงหา ผลไม้ที่ชอบที่สุดก็คือทุเรียนส่วนดอกไม้ที่ชอบที่สุดก็คือดอกกุหลาบสีขาว ข้อมูลพวกนี้ก็เป็นข้อมูลที่คุณบอกผมในแชทไงครับ อ่า ผมไม่อยากเป็นแฟนกับคุณเฉพาะในแชทอีกแล้วอ่ะ อยากเป็นแฟนในชีวิตจริงของคุณด้วย
ในที่สุดคุณก็กล้ายอมรับแล้วเหรอคะ ฉันนึกว่าคุณจะอายพอรู้ว่าฉันเป็นแค่ พนักงานตัวเล็กๆอะวันนั้นคุณก็เลยวิ่งหนีไป ที่แท้ก็เป็นคุณป๊อปเองเหรอเนี่ย ถึงว่าทำไมเสียงคุ้นๆ
อ๋อไม่ใช่นะครับ วันนั้นน่ะผมแค่รู้สึกว่าผมโหดกับคุณมากเกินไปอ่ะ ก็เลยอยากจะขอทำดีกับคุณก่อน
ฉันเชื่อคุณค่ะ
งั้น เรา เป็นแฟนกันจริงๆแล้วนะ
อืม